สวัสดีครับพบช่อง Buabucha Hahay นะครับเล่นอยู่ในเกม Brave Souls นะครับหรือเทพมรณะนะฮะเรามาเล่นเกมต่อแล้วนะ อิจิโกะกำลังจะบุกนะครับ โซโซไซตี้อยู่นะฮะ อืม ฮะบอมเป็นนินจา
さようなら。
一気に片をつけさせてもらうぜ。
จะบังใคร
悪いな。まだ死ぬ気にはなれねえんだ。
โอเค เดี๋ยวลองนี่นะครับ นี่น่าจะเต็มแล้วเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเพิ่มตัวละครนี่หน่อยนะฮะ โอ้โหตัวละครจะหมดเลยครับอย่าพึ่งดีกว่า เอาเลเวลเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวลองไปทำอย่างอื่นบ้างนะฮะ quest นี้มีอะไรบ้างเนี่ย quest ประตูเซ็งไทยมงดูนะฮะ จะรอดกับเขาไหม ใน quest นี้ต้องปราบศัตรูที่รออยู่ในแต่ละชั้นนะครับ เมื่อไปถึงชั้นบนสุด อ๋อ quest นี้มีระดับความยากสูงมากนะครับ ดังนั้นฝึกฝนให้พร้อมก่อนจะเข้าไปเล่นดีกว่า เอาเหรอ อันนี้เป็นหอคอยฝึกฝนนะครับ ลองดูนะ ทำ normal นะ ออกไปสู้ ลุย
さっさと始めようぜ。
อันนู่น โอ้โห
一気に片をつけさせてもらうぜ。ケツが
ตายไหม โอ้โห อื้อหือมาแล้วฮะ โอ้ วิ่งวนอยู่นะ วิ่งวน มาอีกแล้ว โห ลบ รอให้พลังขึ้นก่อนนะฮะ รอให้พลังขึ้นก่อน ไม่ประมาท ไม่ประมาท โอ้มันกันได้ ผ่านแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะครับ รอขึ้นหนึ่ง โอเคไป โอ้ ตรงนู้นมีศัตรูอยู่ อืม กันได้หลบ นะ อืม กาดได้นะครับ มาแล้ว กาด โอ้โห โอ้ หินนานเข้ามาเลยนะครับตรงนี้ เฮ้ย ไทม์อัพ โอ้โห พี่ระจับอะ เวสเฟลเลย อ๋อ มีเวลาจับด้วยนะครับ ต้องใช้ความเร็วด้วย โอ้โห เลยคงเล่นระดับนี้ไม่ได้ก่อน ถ้าร่วมต่อสู้นะฮะ มีอีเวนต์ไหม อ้าว นี่มีตัวภาพที่ตรงกันนี่ เดี๋ยวนะฮะ Friendship Never Die โอ้โหเหลือสองร้อยนั้น แล้วนี่แหละ โอ้โห แบบอัลติเมทอย่างยากสุดๆเลยนะฮะ แต่ละตัว โอเค ดูกิวแล้วดีกว่า อ๋อ สล็อตหนึ่งนะครับ เลือกตัวละครก่อน ของที่มี เลือกตัวนี้นะครับ
さっさと始めようぜ。
สู้เลยเหรอ เฮ้ย
一気に片をつけさせてもらうぜ。
โอ้โห เจอไป โอ้โห มาแล้ว โอ้โห โอ้โห เก่งมาก ฮะ ชนะเหรอ <laughs> งง <laughs> อ๋อ อยู่แล้ว เลเวลหนึ่ง อะไรเนี่ย งงมากเลยนะ เดี๋ยวก่อน เออ เอาล่ะ ใช้ได้ ลุยก่อน เล่นอีกทีซิ
さっさと始めようぜ。一気に片をつけさせてもらうぜ。
ตายนะครับ <laughs> นี่ เฮ้ย ได้เลื่อนตำแหน่ง แปดร้อย กว่าแฮะ <laughs> อ๋อ สองเวียนเป็นยังไง อ๋อเช่าสู้กับคนข้างนอกนะฮะ โอเค สองร้อยสี่สิบสองละ ไปต่อ
さっさと始めようぜ。
เฮ้ย นินจานะครับ เฮ้ย ยูฮูเฮงจริงๆ ขี้เกียจจะไปจำตำแหน่งเลยมาหามุมหลบอู้หน่อยดันมีความดีความชอบหรือไม่ให้ถึงที่ซะได้ วันนี้พวกเราเฮงจริงๆ แต่พวกแกน่ะซวยสุดๆแน่นอน เอาแล้วนะครับ ฮะ เอ๋ อะไรอ่ะ จะจะถาม ถ้าเห็นช่องโหว่แล้วก็เพ่นเลยนะเฟ้ย หนีงั้นเหรอ สถานการณ์แบบนี้พูดอะไรของนายน่ะ ยังไม่เข้าใจหรือไง เรือวิญญาณของพวกเจ้านี่มัน ไม่ใช่ยมทูตสัวๆนะ จอแจ๊อะไรกันอยู่เนี่ยเจ้าสองคนนั้น ฮึม นี่กลัวพวกข้าจะทนไม่ไหวเลยล่ะสิ เอาเถอะ เชิญทำตัวโอเอชักช้ากันตามสบายเลยนะ แต่โอเอเกินไปคนอื่นอาจเกิดรู้ตัวเข้าเราจะโดนแย่งผลงานเอานะ เออ มันก็ใช่แฮะ ยังไงก็เถอะ ข้าขอหนีก่อนละ ถ้าอยากจะสู้ก็เชิญสู้ไปคนเดียวเลย อะไรกัน นายคอกันซะแล้วเหรอ งั้นมั้ง ชิ อย่าให้เปลืองมือเปลืองเท้านักสิ ยูมิจิกะ รู้แล้วน่ะ ไงทำไมเจ้าถึงไม่หนีล่ะ ไอ้หมอนั่น พอเห็นว่ามีฝีมือพวกเราเหนือกว่า มันก็เลยเพ่นใช่ไหมล่ะ เข้าใจละถ้าทางจะไม่โง่นะเนี่ยก่อนอื่นขอถามชื่อไปหน่อย คุโรซากิอิจิโกะ อิจิโกะหรือ ชื่อไม่เลวนี่ งั้นเหรอเพิ่งจะมีนายนี่แหละที่ชื่นชมฉัน เขาบอกว่าคนที่มีคำว่าอิจิอยู่ในชื่อเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวอยู่แล้ว ข้าคือนักสู้ระดับสามของหน่วยพิทักษ์ที่สิบเอ็ดมาดาราเมะอิคาคุ คนที่มีคำว่าอิจิอยู่ในชื่อเช่นเหมือนกันมาสนิทสนมกันหน่อยโอ้ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับเพื่อนเราเก่งมาก แป๊บเดียว อัดเราเรียบร้อย อัดแทนอัดแทนเราเรียบร้อยนะฮะ โอ้ ใช้หอก อยู่ไรตกใจแล้วนะอิจิโกะลงมือ เรียบร้อย ไม่ยันฟันเลยครับเพื่อนฟันให้หมดเลยหน่อยแกนี่มันเก่งนี่หว่าแน่นอนฉันมีเพื่อนเพื่อนฉันเก่ง ที่สุด อ๋อจะมาช่วยลูเคียนะฮะฮะ มาช่วยงั้นเหรอแล้วพวกเจ้ามากันกี่คนล่ะ ห้าคนกับอีกหนึ่งตัว ไรฟ้าหนึ่งตัวนี่ว่ามันแค่นี้คิดจะช่วยจริงๆเหรอเนี่ย ก็ใช่น่ะสิจะช่วยลูเคียเออช่างเถอะจากที่นี่ตรงไปทางใต้จะเจอที่ทำการ ของสิบสามหน่วยพิทักษ์ทุกหน่วย อะอะไรเนี่ยนี่บอกกันจริงๆเหรอ รำคาญจริงถ้ายังไม่หุบปากแล้วฟังเงียบๆข้าจะบอกแล้วนะเฟ้ย ปลายสุดด้านตะวันตกของที่ทำการหน่วยจะมีหอคอยสีขาวตั้งอยู่ คนนั้นน่าจะอยู่ที่นั่นแหละ จะจริงเหรอ ยังข้องใจเลยอีกวะ แกคิดจะทำอะไรของคนคนนั้นเนี่ยข้าไม่สนใจหรอก อยากไปช่วยก็เชิญตามสบายเลย เอ้าหมูเออยู่ดูเดี๋ยวพวกคนอื่นก็เข้ามาเจอเขาหรอก ถ้าจะไปก็รีบไปซะ แต่ว่าฉันเป็นหนี้บุญคุณนายก็แล้วกันนะอิคาคุ มันต้องมาคิดเรื่องบุญคุณหรอกน่าจะอ้วก ขอถามอะไรอย่างในกลุ่มของพวกเจ้าใครเก่งที่สุด คงเป็นฉันมั้ง เหรองั้นก็ระวังหัวหน้าหน่วยข้าให้ดีล่ะ หัวหน้าหน่วยข้าน่ะไม่สนพวกอ่อนแอถ้า ถ้าที่เจ้าพูดมาจริงแล้วก็คนที่โดนหมายหัวคือเจ้าไม่ผิดแน่ เขาเก่งมากนักหรือไง เดี๋ยวแล้วจะรู้เองแหละขึ้นอยู่กับว่าแกจะรอดอยู่ได้นานที่หัวหน้า เข้าใจถึงความเก่ง ของเขาได้หรือเปล่าเท่านั้น หมอนั่นชื่ออะไร หัวหน้าหน่วยพิทักษ์ที่สิบเอ็ดซาราคิเคมปาจิ
悪いな。まだ死ぬ気にはなれねえんだ。
มีของแล้วนะครับ ผมมีรับสัปดาห์ด้วย ต่อนะครับ โอ้ยโอ้โห วิ่งได้น่าเกลียดจริงๆเลยนะแกน่ะ ปัดโถถือจริงไว้มันจะตามไปถึงไหนวะฟ้าเนี่ย
さっさと始めようぜ。
เอาเจอบอสนะครับ โอ้ เจอเพื่อน เป็นอะไรไปไม่มีกระจิตกระใจจะหนีแล้วหรือไง แต่หนีหัวซุกหัวซุนไปพลางโดนฆ่าฟันไปพลางมาขนาดนี้ยังเคลื่อนไหวได้ระดับนั้นอีก ถึงจะทุเรศไปหน่อยก็เถอะยังไงก็ต้องขอชมว่าพยายามได้ไม่เลว แกนี่มันกวนโมโหจริงๆว่ะ กวนโมโหหรือช่วยไม่ได้หรอก คนน่าเกลียดและอิจฉาคนรูปงามมันเป็นเรื่องธรรมชาติน่ะสิ แย่จริงๆถึงเสียดายแต่ก็ช่วยไม่ได้ ถ้าเจ้าเกิดมาหน้าตาก็งดงามกว่านี้แล้วก็ ข้าอาจจะถูกใจเจ้าขึ้นมาบ้างก็ได้นะ โอ้ยังทันทำอะไรเลยครับ ดูท่าเซนเรื่องความงามของแก กับข้าจะต่างกันเลยนะ ข้าจะเกลียดหรืออะไรก็ช่างแต่ข้าถูกสอนมาว่าคนที่รอดเท่านั้นสิถึงจะเท่โอ้โห แกที่หยามข้าจนถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆเลยนะเนี่ย
悪いな。
สบายนะครับเรามีเพื่อน
まだ死ぬ気にはなれねえんだ。
โอ้โหท่านผู้อาวุโสนะครับ นี่นะครับรับไปเลย นี่ รับคัมภีร์ครับรับคัมภีร์ ลองดูซิ หมุนกาชาครับหมุนกาชา โอ้ นี่เลยเหรอ หมวกห้าดาว แต่ก็อยากได้ตัวอิจิโกะเอาตัวนี้ก่อนดีกัน เอาตัวเก่งๆมาเลย อ้าว
隠密機動だぜ。
หน่วยลับเลยนะ จะงี่เง่าได้ยังไง
呪いわけがねえだろ。
<laughs> เศร้าใจจริง
それが僕の美学さ。
นี่แหละศาสตร์แห่งความงามของข้า
悪いな。
โทษทีนะแต่ข้าไม่เป็นผู้ใหญ่พอที่จะออมมือให้เด็กหรอก
俺はガキに加減できる大人じゃねえぞ。
โอ้มีตัวใหม่ตัวเดียวนะฮะ มันนั้นซ้ำเกี้ยง ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ